รัสเซียจีนนะคะสัมพันธ์เหนียวแน่นกับกลุ่มประเทศเกิดใหม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นยูเรเซียหรือว่าแอฟริกานะคะ Dream Team ของโลกยุคใหม่นั่นเองค่ะล่าสุดทางด้านของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะคะก็ได้จัดประชุมกับกลุ่มประเทศยูเรเซียเกิดขึ้นนะคะตามมาติดๆเลยค่ะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะจีนเองได้จัดการประชุมเอเชียกลางนะคะตัดหน้า จี เจ็ด ของตะวันตกไปเลยทีเดียวละค่ะก็จะเป็นกลุ่มของการจัดระเบียบโลกใหม่นะคะที่จะต้องเดินหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะปูตินเองก็กล่าวเอาไว้อย่างนั้นนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของรัสเซียเนี่ยก็มีการประชุมยูเรเซียเกิดขึ้นซึ่งปูตินก็กล่าวว่าจะเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ของโลกขั้วใหม่ของโลกยุคใหม่นะคะแน่นอนค่ะก็จะมีการเทดอลลาร์แล้วก็จะเป็นความร่วมมือแบบ win-win เป็นความร่วมมือที่มีความยุติธรรมนะคะแน่นอนค่ะจำเป็นที่จะต้องมีการสะสางนะคะแล้วก็ปรับปรุงให้ความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆนะคะมีความเป็นกลางมีความยุติธรรมมากยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมาแล้วค่ะโลกเองก็มีมากมายนะคะกลุ่มความร่วมมือที่มากกว่า จี เจ็ด แล้วก็ จี ยี่สิบ ของตะวันตกค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสันนิบาตอาหรับนะคะที่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กว่ากันเลยค่ะกลุ่มยูเรเชียกลุ่มเอเชียกลางนะคะหรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มอาเซียนของเราเองค่ะในเวลานี้นะคะก็มีตัวเลือกมีช้อยมากมายมากขึ้นนะคะไม่ผูกขาดเหมือนแต่เดิมอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะก็เดินหน้าที่จะหลีกหนีจากดอลลาร์นะคะที่อยู่ในช่วงขาลงในเวลานี้ค่ะเดินไปสู่แสงสว่างใหม่ๆความหวังใหม่ๆนะคะจีนรัสเซียเองค่ะรวมทั้งประเทศสมาชิกเนี่ยแหละค่ะก็ร่วมมือกันนะคะลดการพึ่งพาตะวันตกค่ะแล้วก็พึ่งพาตัวเองมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะปูตินเองมีการประชุม อี อี ยู เกิดขึ้นนะคะหรือว่าทางด้านของยูเรเซียเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียคาซัคสถานเบลารุสนะคะที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อมาก็มีอาร์เมเนียแล้วก็คีร์กิสถานเข้าร่วมด้วยในปีนี้และที่ที่สำคัญนะคะก็มีอิหร่านด้วยล่ะค่ะอิหร่านเองก็เริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งกลับไปผูกสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ล่าสุดมาไกลถึงอินโดนีเซียบ้านเราด้วยนะคะที่จะผูกสัมพันธ์กันทั้งโลกมุสลิมด้วยกันเองแล้วก็ทั้งประเทศที่เป็นมิตรนะคะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนแล้วก็ประเทศต่างๆค่ะบราซิลกลุ่มสมาชิก บริกส์ กลุ่มเส้นทางสายไหมกลุ่ม เอส ซี โอ ความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นะคะแอฟริกาเองค่ะณวันนี้นะคะก็ออกมาประกาศนะคะจากทางด้านของทูตยูกันดาเนี่ยแหละค่ะเขาก็บอกว่าแอฟริกาไม่ใช่เบของตะวันตกอีกต่อไปแล้วนะคะและที่สำคัญแอฟริกายังพลิกตัวเองขึ้นมาเป็นสมาชิก บริกส์ อีกด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นเจ้าภาพในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะแล้วก็จะเชิญปูตินไปร่วมด้วยนะคะไม่สนใจสารไคฟงจากทางตะวันตกแต่อย่างใดนะคะแอฟริกาก็มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆบนเวทีโลกนะคะทั้งเศรษฐกิจที่ เติบใหญ่นะคะและล่าสุดก็ยังมีน้ำใจค่ะที่จะส่งหกประธานาธิบดีของทวีปแอฟริกานะคะไปยูเครนและก็รัสเซียไปช่วยจีนกล่อมรัสเซียกับยูเครนอีกแรงหนึ่งด้วยล่ะค่ะปูตินเองก็เชิญผู้นำแอฟริกาไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยนะคะที่จะประชุมระหว่างรัสเซียกับแอฟริกาครั้งที่สองที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็เป็นความสัมพันธ์ของขั้วโลกใหม่ที่เกิดขึ้นอนาคตสดใสทีเดียวล่ะค่ะ